ร่างกายกำลังแตกสลาย ฟื้นฟูไม่ได้ พ่ายแพ้งั้นเหรอ จะตายงั้นเหรอ ข้าคนนี้เนี่ยนะ ไม่จริง ไม่จริง ข้ายังไม่ได้ใช้พลังเต็มที่เลย ยังไม่ได้กินมนุษย์เลยสักคนเดียว แผนการรวมร่างกับรถไฟแล้วกินมนุษย์ทีเดียวเยอะๆล้มเหลวพังไม่เป็นท่า ถึงขั้นยอมมีรูปลักษณ์แบบนี้ ทั้งที่ใช้เวลาและขั้นตอนเยอะขนาดนี้ หมอนั่นไง เป็นความผิดของหมอนั่น อุตส่าห์จับมนุษย์เป็นตัวประกันถึงสองร้อยคนแล้วแท้ๆ แต่ก็ยังเสียเปรียบ โดนกดดัน นี่คือพลังของเสาหลักงั้นเหรอ เจ้านั่น เจ้านั่นก็เร็วมาก มันยังไม่ทันหลุดพ้นออกจากมนต์ด้วยซ้ำ แล้วก็ยายผู้หญิงนั่น เป็นอสูรไม่ใช่เหรอ อะไรของมัน อสูรที่เป็นพวกกับนักล่าอสูร ทำไมถึงไม่โดนท่านมุซันฆ่าล่ะ โถ่เว้ย โถ่เว้ย แต่อย่างแรกเลย ตั้งแต่โดนเจ้าเด็กนั่นมองออกแผนก็เริ่มพังไปหมดเลย ไอ้เจ้าเด็กนั่นแหละที่ผิด อยากจะฆ่าแค่ไอ้เจ้าเด็กนั่นก็ยังดี ใช่แล้วเจ้าหมูป่านั่นก็ด้วย ถ้าเจ้านั่นอยู่คนเดียวก็ฆ่าได้แล้วแท้ๆ แต่เจ้าหมูป่านั่นเข้ามาขวาง ประสาทสัมผัสเฉียบแหลมผิดมนุษย์ แถมยังสบสายตามันไม่ได้ด้วย จะแพ้อย่างนั้นเหรอ จะตายอย่างนั้นเหรอ ฝันร้ายชัดๆเลย นี่มันฝันร้ายชัดๆ พวกที่โดนนักล่าอสูรฆ่าเรื่อยๆ เป็นพวกอสูรชั้นล่างมาตลอด ข้างขึ้น คืออสูรที่ไม่เคยเปลี่ยนสมาชิกตลอดร้อยปีมานี้ ปราบเสาหลักนักล่าอสูรที่ล่าอสูรมามากมายเท่ากองภูเขาก็ทำมาแล้ว ความแข็งแกร่งมันคนละชั้น ขนาดได้รับเลือดมาขนาดนั้นแล้วก็เทียบกับข้างขึ้นไม่ได้เลย อยากจะเริ่มใหม่จัง อยากจะเริ่มใหม่จัง ช่างเป็นฝันร้ายที่น่าสมเพช อะไรอย่างนี้นะ